สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเลาะซูเปอร์มาร์เก็ตแถวใกล้ๆบ้านเด้อจ้า สิไปซื้อของจ้ามื้อนี้ ที่นี่ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายอาหารเช้าสไตล์อเมริกัน และก็สโตร์เล็กๆจ้า
อ่าฮะ เนาะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนจ้า เอาตรงนี้ก่อนเด้อจ้า ซื้อของนิดหน่อยก่อน เดี๋ยวจะไปต่อที่ตลาดไทจ้ะ
หลังจากที่ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเรียบร้อยแล้ว แม่หนึ่งก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะกันต่อจ้า มุ่งหน้าสิไปตลาดไท เอ้า บ่แม่น สิไปไทยซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้า ที่ตรงนี้ถือว่าเป็นที่ใกล้บ้านสุดๆแล้วจ้า แต่ตอนนี้ติดรถไฟฟ้า นั่งจ้า นั่งชมรถไฟฟ้า ตอนนี้ดิฉันก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเลาะมาถึงร้านอาหารไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ร้านอาหารไทยก็มีตั้งแต่ผัดไทย ต้มยำกุ้ง ตำบักหุ่ง ลาบเนื้อ อีหยังข้าวเหนียว โอ้ย แซ่บหลายจ้า แต่ได้มาร้านนี้แล้ว สำเนียงได้บ่ได้บ่รู้ รู้แต่ว่ามาซื้อปลาแดกกับลูกชิ้น ตอนนี้แม่หนึ่งก็พาเดินเข้ามาแล้วจ้า สู่ผู้สู่คน แต่ว่าดิฉันหลงค่ะ ดิฉันหลงทางมาทั้งหวดทั้งห้วย โอ้ย มันบ่แม่น ดิฉันมาซื้อลูกชิ้นกับปลาแดกเด้อจ้า ได้แล้วจ้า ได้ชาไข่มุก ชาเขียวไข่มุก ให้ลูกๆจ้า เป็นของโปรด โอ้ย อีหมูน้อยของอีแม่ ซอยอีแม่ทำน้ำจิ้มลูกชิ้นจ้า คนๆๆๆ จนเหนียวข้นก็คือน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยเสร็จแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง พร้อมที่จะเดินทางกันต่อจ้า ลูกชิ้นของดิฉันเรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็สิพาไปเลาะต่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาลูกชิ้นกับน้ำจิ้มแซ่บๆไปฝากลูกสาวคนโตค่ะ ถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่หน้าที่ของแม่นั้นยังไม่เคยลืม โอ้ คือสโลแกนของดิฉันค่ะ แม่บ้านอเมริกา ไปจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปชมบรรยากาศ มื้อนี้อากาศดีดีจ้า อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น ก็เลยพามาเห็น พามาเลาะซอกแซก สำหรับมื้อนี้ดิฉันก็ขอกราบลาไปเด้อจ้า จั่งซี้ละจ้า แต่ละวันชีวิตของฉันก็ใช้หมดไปกับการขับรถ การเดินทาง การเลาะ โอ้ย ดิฉันละเมื่อย มื้อนี้ดิฉันกราบลาไปแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง